สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Stallion นะครับ Centaur 150นะครับผมจัดทรงนะครับ old school กวนๆนะครับ เท่ๆนะครับวันนี้ราคาถูกๆนะครับผม ซื้อไปขี่ขำๆเล่นๆนะครับ10,000กว่าบาท ตัวรถนะครับคันนี้สตาร์ทเท้านะครับ ระบบไฟต้องไปไล่นะครับ โดยรวมพร้อมใช้งานนะครับ ต้องไปไล่ระบบไฟหน่อย จัดทรงมากวนๆเลยนะครับ ท่อเท่ๆเลย เครื่องยนต์ดีนะครับ พร้อมใช้งานทางร้านตรวจเช็คเบื้องต้นให้หมดแล้วนะครับผม นั่งได้คนเดียวนะครับคันนี้ ตัวถังนะครับ อาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับขีดข่วนทั่วไป เครื่องยนต์ก็เหมือนกันนะครับผม สีลอกบ้างนะครับ ตามกาลเวลานะครับ ใส่แฮนด์นะครับ แฮนด์โหน คันนี้สตาร์ทเท้านะครับ ท่อลั่นนะครับผมบอกก่อนเลยนะครับคันนี้ ขี่ไปเจียวจ้าวเลยนะครับ แต่โคตรเท่เลยครับผม โดยรวมทรงสวยนะครับ พร้อมขี่ใช้งาน เครื่องยนต์ดีนะครับ ระบบไฟคันนี้ไม่ติดนะครับผมต้องไล่ระบบไฟนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ